มุงชู
Bonjour.
เราจะไปเก็บหน่อไม้กันต่อนะคะ ตอนนี้เรา พี่ดาเราพามาดูหน่อไม้ อุ้ย มีหมาด้วย เบลล่า เธออย่าไปใกล้นะ อุ้ย
ไม่ยอมติดป้ายเลยเนาะ ไม่มีป้ายเขียนเลยเนาะ
อย่าออกมานะ
ที่
กลัว
ตอนนั้นตอนสมัยอยู่กรุงเทพอ่ะเขาไปแจกไอ้นี่ไว้ไปแจกใบปลิวอ่ะมันก็จะเป็นประตูเหล็กใช่ป่ะมันจะมีหมาน้อย
อืม เออ องุ่นเหรอ
จะจับไหม
ต้นองุ่นเหรอ
กินได้ไหม
เขาใส่ยาหรือเปล่าไปกินเดี๋ยวก็ตายไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่อง
อุ้ยมันทำหน้าเดี๋ยวถีบให้เลย
เป็นห่วง สุดนะพี่ดาเป็นห่วงทุกอาทิตย์ก็เป็นอย่างนั้นทุกอาทิตย์บอกว่าไงรู้ไหม ยังทะเลอะทะล่าบ่เบิงรถก็เหยียบตายซะ
<laughs> นี่แหละฉันก็ด่ามันประจำอย่างนี้แหละ
แต่คือเป็นห่วงไงแต่ว่าใช้คำพูดที่มันดูแบบว่าซอฟต์กว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้มันไม่ใช่ปะ
<laughs> อันนี้ภาษาบ้านเลยจ้า
ตกรถตายได้คันโบเบิง
<laughs>
Oui, mais il a dit il ne faut pas dire gentil, il est comme elle. เห็นไหมนางเดินกลับมา
ทิปทิป โอ้
อะไรคะ
ทิปนางนั่งข้างหลัง ฉันบอกว่าเธอจะเอาใครเป็นไอดอลเอาอเล็กหรือเบลล่า
นางบอกเอาใคร
<laughs> นางไม่ตอบเพราะว่าฉันพูดภาษาไทยไง
อ๋อ
โอ้ นี่เหรอกอไผ่
ไก่ตรงนะอันเนี้ย
ตายแล้วฉันเจอหน่อไม้ฝรั่งเศสได้ไงเนี่ย
ตรงนี้ดีกว่าเบลตาฮอนดีกว่าเนาะ
นี่ค่ะ หน่อไม้
ป่ามา
ป่าไม้ แต่เป็นป่าไผ่นะคะ โอ้โห
มีเจ้าของหรือเปล่าไม่รู้นะ
แต่ว่ามันมีหน่อไม้ก็โอเคแล้วเพราะปกติมันเป็นเมืองหนาวมันน่าจะไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเจอหน่อไม้บอกหน่อยนะเล็ก
Les bambous.
เหรอ
Non, ça
อ๋อ มันหมดฤดูมันแล้วใช่ปะ
Il est pas mûr? Enfin. Oh, c'est énorme, j'ai envie de grimper.
ระวังไหม
Bah, on peut pas grimper.
มีน้ำตก โอเค อันนี้หน่อไม้แต่มันไม่ขึ้นอ่ะ มันหมดหน้ามาแล้ว แต่ว่ามันก็มีกอไผ่ องค์นี้ปะ องค์นี้ปะ
Parce que là-bas, c'est
ฮะ โอ้ องค์นี้วะ <laughs> อันนี้เสียงน้ำนะคะ เป็นแม่น้ำก็จะมีเสียง
Mes amis qui fait l'anglais aussi, il y a des plus que ça. Ils sont l'habite à
โอ้ สวยมากเลยค่ะ แต่น้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ย สวยมาก น่าเล่น แต่เล่นไม่ได้ หนาวมาก โอเค ไปแล้ว เก็บภาพสวยๆมาฝากแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทุกคน